ถ้าว่าไม่มีเวลาหรือรีบนะครับต้องเต้าลูกบนๆไว้ก่อนนะครับ เหมือนว่าลูกแบบนี้ไม่เป็นไรครับ เหมือนนี้ ปึ๊บแล้วก็มัด ปึ๊บ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคนบ้าทำสวนนะครับ ที่หายไปนาน กล้องผมพังนะครับก็เลยไม่ได้อัปเดตลง YouTube วันนี้วันที่ อะไร ตากล้อง
ไม่รู้เมื่อ
<laughs> วันที่เท่าไดเรา
ฮะ
วันนี้วันที่5 มิถุนายน 2568 นะครับเนี่ยมาอัปเดตให้ดู ลูกทุเรียนนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ ภาคใต้ของเราโดนพายุลมแรงหนักมากนะครับเสียหายกันหลายพื้นที่นะครับ โดนลมโดนพายุลูกทุเรียนฉีกลงมากองกับพื้นบ้าง ต้นล้มบ้างทุเรียนใกล้จะตัดแล้วนะครับแต่ว่าก็เสียหายกันเยอะ วันนี้ก็จะมาสอน การ เต้าลูกนะครับเต้าเพื่อ เซฟลูกทุเรียนของเรานะครับเวลาโดนพายุเวลาโดนลมนะครับเนี่ยครับ มันเจ๊ ที่ว่าถ้าว่าเพื่อนๆมีเต้าไม่ทันหรือไม่ค่อยมีเวลานะครับเน้นลูกบนๆก่อน ลูกบนๆนะครับถ้ามันได้ ฉีกแล้วครับ มันจะพาลูกข้างล่างนี้ลงมาด้วยครับ ถ้าว่าไม่มีเวลาหรือรีบนะครับต้องเต้าลูกบนๆไว้ก่อนนะครับ เหมือนว่าลูกแบบนี้ไม่เป็นไรครับ เหมือนนี้ ถ้าเต้าไม่ทันก็ไม่ต้องเต้าก็ได้ครับเพราะว่าถ้ามันเสียหายมันจะเสียหายแค่ลูกเดียวครับเพราะมันจะไม่โดนลูกด้านล่างแต่ข้างบนนะครับ ถ้ามันหล่นมาสักลูกแล้วนะครับมันจะเสียหายเยอะครับมันจะพาเพื่อนลงมาหมดเลย มันจะพาลูกอื่นนี่ลงมาหมดเลย ถ้าได้เสียหายแล้ว เดี๋ยว จะมาสอนการเต้าลูกนะครับ นี่ครับ เต้าลูกเราใช้เชือกประมาณนี้ครับ วัดประมาณ วาหนึ่ง แล้วก็ตัดครับ นะครับ อันดับแรกเราต้องทำให้เป็นบ่วงให้มันรูดได้นะครับ แบบนี้ครับ เพื่อเวลาลูกมันขยายตัวครับเนี่ย มันจะขยายตัวลูก ต้องทำบ่วงให้มันรูดได้ ถ้าลูกทุเรียนยังไม่เต็มร่างดีนะครับ นะครับ มันแบบนี้ครับ ปึ๊บ เอาไว้ข้างใต้ ปึ๊บแล้วก็มัด ปึ๊บ แบบนี้ก็ช่วยได้แล้วนะครับนี่ครับแค่นี้ เวลา ลมมันตีขึ้นนะครับทุเรียนจะ กดลงแบบนี้มันจะมีช่วยรับน้ำหนักครับ นี่ครับ เน้นบนๆก่อนครับถ้าว่าทำไม่ทันก็เน้นลูกบนๆก่อนเพราะว่ามันจะเสียหายเยอะ ใกล้กล้องเลยที่เหลา เนี่ยครับยังสั่งจองกันมาได้นะครับ กิโลละ100เหมือนเดิมครับ ทุเรียนเกรดส่งออก ครับขายคนไทยให้กินก่อนคนจีนครับ ตั้งใจทำมากครับแปลงนี้ ทุเรียนคุณภาพมากครับ คนที่สนใจก็สั่งซื้อมาเฟซ บิ๊กตูนะครับชื่อเฟซผมบิ๊กตู เฟซบุ๊กพิมพ์ไปใน Facebook ว่าบิ๊กตูแล้วก็ทักแชท ส่งที่อยู่บอกจำนวนมาได้เลยครับ ทุเรียนจะตัดได้ผมจะ ทักไปบอกก่อนที่ผมจะส่งนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมผมครับ